สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ผม มาหาทีมงานนะครับซึ่ง ทั้งจะเล่นทั้งจะหยุดยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับบางทีก็เห็นพะเนียดก็จับฟาดใส่กับพื้นว่าจะไม่เล่นแล้วนะครับสุดท้ายก็มีนกมาเหมือนเดิมครับ นะยังไงเดี๋ยวไปสอบถามนะครับนี่แหละทีมงานนี่นะครับผมเอาสวัสดีครับพี่ทักษิณ
สวัสดีครับ
สบายดีเอ้ยมาแบบไม่บอก
สบายดีครับ โอ้
ตกใจนะเห็นแต่นอนอยู่ตรงนี้
บ่โทรมาบอกผมก่อน
อ่ากำลังอะไรสวดมนต์อยู่ใช่ไหม
บ่ครับเบิ่ง YouTube เบิ่งหนังอยู่
โอ้ดูหนังไปเรื่อย
ครับบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
เป็นยังไงนะโทรหาผมครั้งที่แล้วบอกว่ามันมีนกตัวหนึ่ง มายังไงมาวน
ครับนี่เด้ นกอัน
เอ้าได้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับ นกมันเป็นคล้ายๆนก นกเขาปล่อยนกต่อเขาปล่อยหรือว่าหลุดกรงเขามาบ่รู้คือกัน
แล้วยังไงทีนี้ต่อแถวไหนนี่
เนี่ยมันมาเฮียนนี่แหละ
ฮะ
มันมาจับกรงนี่ผมก็เลยเอาพะเนียดไปใส่นี่ครับ
โอ้เนี่ยจับกรงไปเนี่ย
ครับ เอาตัวนี้แล้วใส่มันก็ขันมันก็ได้เลย
อ่า ไหนในวางตรงไหนพี่
นี่เอาวางไว้หัวนี่แหล้ว
ฮะ
วางไว้หัว
ต่ออย่างเงี้ย
ครับวางไว้นี่เลยแล้ว
โอ้
มัน
เรียบร้อยเลย
อยู่ มามันมาจับ จังไดมันก็ต้องเหยียบผมก็เลยเอาใส่วางไว้หัวเลยครับ
พี่โทรหาผมว่ามันเข้ามาในบ้านเลยใช่ไหม
มันมาจับน้ำมันนี่
อ่ามันมาเข้าเกาะในบ้านอย่างนี้ก็ไม่ต้องใส่สูง
แม่นครับผมวางไว้หัวนี่แหละ
อ่าพะเนียดเป็นยังไงทีนี้พะเนียดเมื่อติดแล้วเป็นยังไง
มันขาดผมก็ดึงออกหมดแล้ว
<laughs> พะเนียดก็ขาดครับโอ
ใครตั้วได้มันคุ้นเลยตัว
ย เออ ไม่งั้นนี่หลุดแน่นอน
ไอ้ตัวมันได้ งานครับ
นะครับ แล้วทีนี้ก็ได้มาแล้วเป็นไงขันยัง
ขันแล้ว
โอ้โหชัวร์ๆเหรอถ้างั้นน่ะ
ขันแล้วมันขันทุกมื้อยามมื้อเช้ายามมื้อแลงขันทุกมื้อ
ครับ
คล้ายๆนกเขาปล่อยมาหรือว่ามันหลุดกรงคนมาอย่างนี้แหละบ่รู้กัน
อื มครับมันวนกี่วัน พี่มันถึงพี่ถึงวางพะเนียดเอามัน
ห่วย ที่มันมาวนอยู่ในป่านี่ก็เป็นเดือนพุ่นแล้ว
โอ
ผมยังบ่สนใจแต่ที่มันเข้ามาตีนี่ประมาณสองสามมื้อพุ่นละมัน
้ ครับ ครับ
อดบ่ไหว
อดไม่ได้
ครับก็เลยเอาไปใส่ก็น่าวะ
อ่าเหมือนเหมือนอ่าเสือนี่เนาะ แค่เก็บเล็บไว้ในอุ้งเท้าทีนี้มันก็ปล่อยเล็บออกมาทีนี้เรียบร้อยเลย
<laughs> ว่าเซียนบ่เอามันดอก ว่าให้มันบินให้มันล่อให้นกตัวนี้มันเห่านะ
อ่า ครับนกตัวนี้คือนกที่ผมเอามาให้พี่ทักษิณ
อยากให้มันอยากให้มันเห่าบัดนี้เอาไปเอามา ขันดูตัวดู
มันเป็นยังไงที่ผมเห็นน้ำแดงๆมันเป็นอะไร
มัน ผมซื้อนี่วิตามินผมซื้อมาบำรุงมันนะซื้อ
ไม่ไม่มันป่วยแล้วเมื่อกี้นี่ที่ มันป่วยไหมนี่นกป่วยไหม
เมื่อถ้าถ้าถ้าพัดได้นกตัวนี้มาเป็นอาการอยาก คล้ายๆอยากส่องดาวครับ
โอ้อาการสองดาว
มันมันมันฝนฝนนี่เมื่อนั้นฝนมันจะตกตกลิ้น
ครับ
ลิ้นลิ้นเบิดมือไง
ครับ
มันตากฝน
โอ้
ผมว่าอาการไม่ไข่แน่ล่ะ ถ้าผมเอายามาผมเอายาให้กินแล้ว
โอ้ ดีขึ้นไหม
มันมัน มันบ่ทันได้กินยานั่นผมเอายาแก้ไขให้กินซื่อ
เหรอ
เอาต้นอันนั้น
เอาทำไมไม่เอาไอ้นั่น ยายาน้ำไอ้ยาผงอ่ะที่มาผสมน้ำอ่ะ ฮะ
บอกผมเอาต้นงวงสร้าง งวงสร้างมาบดบดตำตำตำแล้วก็จับให้กินป้อนให้กิน
เอาดีขึ้นไหม
ดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันยังอันอาการซ่องดาวมันอยากโดนๆเป็นเทียนึง
เอามาดูหน่อยเอาลงมาดูหน่อยพี่มามามา
เอาป้า
อ่า
ผมว่า
นกตัวนี้ผมเอามาให้พี่ทักษิณ ใช่ไหมพี่ตั้งนานแล้วกี่ปีแล้วผมจำไม่ได้แล้ว
แม่น แม่นครับ ปีเปลี่ยนปีแล้วครับปีกว่าแล้ว
ปีสองปีได้ไหม
ปีกว่าแล้วครับ
ใช่ไหม
ปีกว่าเลยแหละ
อ่าผมเอามาให้ เห็นว่าอยากอยากได้นก
เอามาให้เอามาให้ก้อนก้อนเกี่ยวเข่าก็สิประมาณนี้แหละ
อ๋อครับ
ที่เขาขวบ
เข้าขวบพอดีแต่นกมันได้อายุแล้วนะ
ครับ แมนครับ
ครับก็น่าจะประมาณขวบสองแล้วมั้งนกนี่
ครับ
นะครับนี่เป็นนกที่อ่า ผมเอามาให้ มันเป็นไงพี่มัน ได้เฉลยเอาออกป่าบ้างไหมนี่
เอาไปสองครั้งครับครั้งหนึ่งพะเนียดลั่นแต่บ่ติดครับ
โอ้
ครั้งหนึ่งอันไป ค้น เขาบ่รู้จังไดบ่รู้เขาไปอัน
อ่า
เขาไปก่อไฟอยู่ใต้ต้นไม้มันเลยบ่ขัน
โอ้ครับ
<laughs> ครั้งแรกครั้งสองไปพะเนียดลั่นแต่ว่าบ่ได้ตัว
ครับ ทำคือทำไมแบบคุมคุมเยอะจังพี่
ผมว่ามันเป็นอาการที่ซ่องดาวผมก็เลยคุ้มไว้บ่อยากให้มัน
อ๋อยิ่งคุมยิ่งส่องนะพี่
บ่อยากให้มันระแวงมาครับ คือมันระแวงคล้ายๆมีนกกดปูดมีหยังมาตรงนี้
ยิ่ง โอ้
ผมเลยก็เลยปิดฟังนี้ไว้
ครับ
ให้มันมองเห็นฟังนี้
แล้วเพิ่งได้เฉลยตัวแรกนี่ใช่ไหมนี่
แม่นครับ
เพราะว่าไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่
บ่ครับเพราะว่าผมบ่ค่อยเอาออก
ครับ มันมืดครับมันคุมเกินมันเลยมืด นะครับนกตัวนี้ผมเอามาให้พี่ ทักษิณนะครับเล่น
เล่นดีเลยครับเวลามันเห็นนกนี่มันหัวปักเลย
นะครับ อ่า เนอะ
ครับ หัว
ได้ดูอยู่เนาะ
หัวปักเท่านี้เลยเลย
ครับนกตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมเอามาจากไหนนะมันนานแล้วครับมันลืมแล้ว นะครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงมาเป็นปีอ่ะ ไม่แน่ใจว่านกแบ่งมาหรือเปล่าหรือว่านกที่ต่อได้นะครับจำไม่ได้
แต่อันนี้มันอยาก
นะ
ไม่อยากคอยอยากขันแล้วมันมันป่วย
มันป่วย
คล้ายๆมันเป็นซ่องดาวนี่แหละ
ครับ
สองสามมือมานี่
ครับ โอ้พี่เอาอะไรให้กินนี่ น้ำอะไร
อันวิตามินครับ วิตามินนกนี่แหละ
อืม
ให้กิน
ครับ
คล้ายๆแบบมันเป็นวิตามินบำรุง
ครับดินหินมีไหมล่ะพี่
มีเหมือนเหรอครับ
โอ้ ไม่ได้เป็นสิวนะนกเนาะ
บ่ บ่ครับ
อ่า ดูขอบตามันเหมือนเป็นสิวนะพี่
ตอนนั้นมันตาเปียก
เออน่าเห็นไหม
นิดนึง ถ้าโดนแล้วเนี่ยผมเลยเอาเอางวงสร้างให้กินแล้วมันหายไปแล้ว
อ่า ครับ ครับน้ำมันตับปลาพี่ดีที่สุด ง่ายๆครับ โอ้ เอาอันนี้คือ อ่านกที่เอามาให้เล่นดีเนาะพี่เนาะ
เล่นดีอยู่ครับ
ครับตอนที่เอาไปใส่ครั้งแรกใช่ไหมพี่
นี่ เล่นหูว่ามันเล่นดีกันตอนได้ตัวนี้แล้วเพราะว่ายืนเบื้องอยู่กระจกเห็นไหม
อ่า อ๋อ ครับมันปักลงเลยใช่ไหมพี่
ปักเลยครับ
หัวปักธรณีเลยใช่ไหม
ครับปัก
เออขีบปีกด้วยไหม
กิบ กิบปีกเลยครับ
โอ้
กิบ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 เลยครับ
ครับ เหยียบจนได้
นกบ่ นกบ่เข่าก็มันก็กิบปีกอยู่นั่นแหละ
เลย
ครับ
เงียบๆใช่ไหม
เงียบๆกิบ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 อยู่นั่นแหละ
อยู่ตรงรั้วนี่
นี่แหละผมเอาไว้รั่วนี่ครับ
เอ อนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่
ผมอยู่ในบ้านผม
โอ้
ผมจอบเบิ้งอยู่ในบ้านผมแล้ว
เห็นเต็มเต็ม
เห็นเต็ม นกมันวนกันมันเฮาเอาวางไว้ตรงนี้มันก็เหยียบคือเก่านกมันเข้ามาในบ้านแล้ว
ครับ ครับ เอ อแต่ว่าเราเห็นอาการของมันแล้วว่ามันมันมันลงหัวปัก
มัน แม่นครับ
หางชี้ไหมพี่หางชี้ไหม
หางชี้เบิดเลยครับ
โอ้
แต่ว่าหางชี้ขึ้นปั๊บปึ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 ๊บเลย
โอ้เห็นเลย
แล้วบัดที่นี่ก้อน ก้อนมันสีป่วยนี่ มันอยู่คอนอยู่อยู่อยู่ในกรงนี่แหละมันก็โดดลงมาแล้วมันก็หัวปักลงแล้วมันก็จิบปีก
อืม
ตลอด
ครับเอา
แต่วันนี้มันป่วย
ขอดูหน่อยนกที่ว่าได้มานี่มันยังไงมัน คูเดี่ยวยัง
บ่ครับ บ่ทันได้คู
ยังไม่คู
ครับแต่ว่าอัน ได้มาที่แรกมือแรกเล่นขันขันแล้วก็คูใช้กัน
อ่า ไหนล่ะลองเทียบไหมพี่จะคูไหม
มันมาคูดอกมันป่วยครับตัวนั้นมันป่วย
ฮะ ตัวนี้แหละจะคูไหมล่ะถ้าตัวนั้นไม่คูก็ต้องอยากจะดูตัวนี้เห็นอะไรไหมล่ะพี่
ตัวนี้อันนั้น สนับปีกดีดีวะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูตัว
แตก แตกงดงามดีขึ้นยังนี่
อ่ะ ผมว่ามัน
มัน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 บ่สบายครับ
อ่า
คันทุกเทียนี่มันเอาแล้ว เขาเปิดอัน YouTube ขึ้นนี่มันก็ใส่แล้ว
อ่า
นี่มันบ่มันบ่ทันได้คึก
ครับ
นี่ผมถอนปีกมันออกตัวนี่ข้างนี่
อ๋อ
มันเลยยังบ่ทันได้สุดกันเลย
ครับเป็นนกเสียงอะไรพี่นกป่าตัวนี้
เสียงเสียงกลางห้องครับ
โอ
นกตัวนี้
้
เสียงจะห้องตัวนั้นมันเสียงกลางออก กลางออก
นวลนวลใช่ไหมพี่
นวลนวลตัวนี้มันจะออกห้องห้องจังหน่อย
ครับ ก็คือนกแน่นอนแหละผมดู
เสียง เสียงกลางห้อง
ผมดูไกลๆก็คือนกมันถ่ายขนมาเป็นขนบ้านเรียบร้อยแล้วไม่งั้น
ครับ
ไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า
คือมันเป็นนกคล้ายๆแบบว่า ผู้เฒ่าเพิ่นปล่อยหรือว่าอาจจะหลุดกรงเขามาก็ได้
อ่า
แต่แต่เป็นแท้ๆก็คือนก บ่แม่นนกป่าแล้วล่ะ
ใช่ครับเลี้ยงมาแล้วมาวนขนาดนี้มาวนในกรงขนาดนี้
นกเลี้ยงมาแล้วครับ แม่นมาตีกรงขนาดนี้
ครับ มันหิวข้าวด้วยแหละนะครับหิวอาหารของมันนั่นแหละ
แม่นครับ
นะ อ้าวของจริงมาแล้วครับของจริงมา
สองกุ๊ก ไปแล้วครับ
เหยี่ยวอูร้องอุกอุกเลยครับอ่า
<laughs> นี่แหละก็ผมมีปิดไว้
นก
ใช่มันมัน
ครับเยียวเยียวเยียวมาครับ
มันระแวงตัวนี้นะ
เพราะว่าตรงนั้นมันมีป่ายางเนาะพี่
ตะกี้มันเป็นป้าไปเบิดครับแถวนี้เพิ่นเพิ่นมาตัดออก
นะ ครับครับ เอาไม่เป็นไรแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะบอกยาอยู่ว่าต้องใช้ยาอีกตัวหนึ่งนะครับนกจะได้สดชื่นกว่านี้น้ำแดงๆเหมือนกัน หลายท่านคงจะทราบแล้วล่ะเดี๋ยวเขาดูนกตัวนี้ก่อนนะครับ
ผมผมถอนปีกมันออกซื่อ
ถอนวันไหนพี่
ถอนมือได้เลยครับ
อ๋อได้ประมาณกี่วันกี่เดือนแล้วนี่
ที่ที่ที่เดือนแล้วละ
โอ้
ปีกมันสิเต็มแล้ว
ครับ
มันยังไม่ทันได้สุดนะ ผมเอาตัวนี้ไปห้อยไปก่อนนะ
ครับครับครับ
โอ้
เอานี่ครับมาดูครับโอ้ถอนปีกเนาะ
ครับปีกมันสิสุดผมกลัวมันดิ้นนะผมเลยถอนออกข้างนึง
อ่า ครับ โอ้ยนกมันสีกลับแล้วพี่นกอายุเยอะแล้วนกตัวเนี้ยครับเลี้ยงก็ อ่าคือเขาเลี้ยงมา หลายปีแล้วมั้งนี่
อาจจะแม่นครับ
นะครับเพราะว่าสีนกมันกลับแล้วนะครับ
เบื้องขากับหูแล้ว
ใช่ครับ
เบื้องสีเบื้องหยังมันก็หูแล้ว
ครับสีนกมันกลับแล้วครับ จริงๆนกตัวนี้จะออกแดงนะทีนี้มันจะออกแบบ สีแดงมันเริ่มซีดแล้วครับ
มันบ่สมบูรณ์ผมว่า
นก ฮะ
มันมันทั้งท่านได้สมบูรณ์
ไม่น่าจะนั่นแล้วนกมัน ได้กินอยู่หรอกพี่นี่ อ่าคือสีมันกลับแล้วนะครับ
แต่ว่ามันเล่นอยู่ป่ามันเล่นอยู่ตามต้นไผ่นี่เล่นเล่นดีดีดิ
ถ้าขนไม่สมบูรณ์นะครับถ้าไม่สมบูรณ์คือขนมันจะเป็นหยิกหยอง นะครับขนฟูฟูแห้งๆ นะครับอันนี้ขนมันโอ้โหขน
มัน
เรียบเลยพี่นี่
หมอมันหัวใจมาสมบูรณ์น้ำผมนี่แหละตอนได้ที่แรกมันมันหยิกหยิกยืกันนี่
ใช่ไหมอ่าแสดงว่ามันมันเริ่มดีแล้วครับนกมันได้กิน
ครับมันได้กินดี
เม็ดมิลเลตเม็ดหัวอาหารไม่กินข้าว
ครับ
นะครับมันก็เริ่มเต็มแล้วนี่เห็นไหมแต่ว่าสีมันก็ยังกลับครับสีมันสีมันเป็นสีที่อายุ นะครับมี มีสี่ห้าห้าปีขึ้นนะพี่มีแน่นอน
ผมคิดว่าอยู่
นะครับอ่าเพราะว่านกสีกลับนี่มันจะอยู่ที่ประมาณอ่าเราเลี้ยงนี่ประมาณสี่ปีถึงห้าปีนี่นกจะเริ่มกลับแต่ว่าก็อยู่ที่อายุป่าด้วยนะว่ามันอายุเยอะยังไงบางตัวก็สี่ปีบางตัวก็ หกปีอย่างนี้ก็มีนะครับหกปีเจ็ดปี
ผมร้องเอาไอ้แฟน ผมร้องเอาไอ้แฟนไว้ต้นไม้นั่นขันกะกากเลยครับ
อ่า อืมนั่นแหละครับนั่นแหละ มันเป็นนกที่สีกลับแล้วนะครับ
ผมร้องเอาไอ้แฟนขันกะกากเลย
อ่า อันนี้ไม่ทราบเลยนะว่าอายุเท่าไหร่นะครับแต่รู้ว่า สีมันเริ่มกลับแล้วนะครับแน่นอน นะครับก็ให้เดาไว้ได้จากห้าถึงหกปีเนี่ยประมาณเนี้ยพี่
นกมัน
สี่ห้าหกปีมา
นกมันนิ่งแล้ว
ใช่ครับแน่นอนอุ้ยนกห้าหกปีมันอยู่แล้วครับมัน ถ้า
ขนเต็มนี่ผมก็ว่าจะเอาไปขึ้นพะเนียดลองเมืองเนี่ย
ครับ อ่า โอ้ระดับนี้แล้วนะครับอ่านกก็คือตีไปเลยครับนกตัวนี้ไม่ต่ำกว่าห้าหกปีในอยู่ในกรงนะพี่ อ่าแต่อยู่ป่าอะไรก็ไม่ทราบแล้วครับว่ายังไง อ่าแต่อย่างน้อยก็ห้าหกปีขึ้นแน่นอน
ครับเบื้องขาเบื้องสีเบื้องหยัง
นก เพราะว่าสีมันกลับแล้ว
ครับ
นะครับ อ่าบางทีขานี่ เกล็ดมันมีหลุดนะพี่เวลานั่นเกล็ดอายุเยอะบางทีเกล็ดหลุดเหมือนนกใหม่เลยนะทีนี้เราไปดูเกล็ดแข้งไม่ได้บางทีมันหลุดออกนะครับ อ่าสิ่งที่มันโกหกไม่ได้เลยก็คือสีมันกลับ
สีมันเริ่มนวลมาครับ
ใช่ครับสีมันเริ่มซีดลง นะครับแต่ขนมันนวลนะขนมันคำว่านวลคือมันฟู สวยอ่ะ
แม่นครับ
แต่มันไม่ใช่นกที่แบบว่าสีมันเต็มสีมันเริ่มซีดเริ่มจางลง
อันนี้แม่น
เขาเรียกว่าสีมันกลับแล้ว ครับนั่นแหละก็ตีสักประมาณห้าถึงหกปี นกตัวเนี้ยนะครับ อ่า พี่ก็มาบวกเอาแล้วกัน <laughs> มันก็ได้แค่นี้แหละดีกว่าไม่รู้ใช่ไหมพี่ดีกว่าไม่รู้ว่ามันกี่ปีไง
แม่น แม่น ครับ
อ่าอย่างน้อยเราก็รู้เลยว่านกตัวนี้คือ ห้าถึงหกปีแน่นอนในกรงนะครับที่เขาเลี้ยงมา
อาจารย์ว่าจะกุกเหนียว
ฮะ ฮะ
จะกุก
อ๋อผมก็ยังไม่ได้ลืมดูเลยพี่ทีนี้ดูแต่สีว่ามันกลับมาเดี๋ยวค่อยดู
เอา
ฮะ
ให้ให้ทาย
อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่านก มันสองห้อยหรือเปล่าพี่
สองเต็มเลยครับ
สองใช่ไหมอ่า
สองเต็มเลย
ครับ
แบบบักม้วนๆเลย
อ่า
สองกุกแบบ
เต็มแน่นะ
ขันม้วนๆเต็มเลยครับไม่มีหอย
ครับ อ่าแต่ก็คือสองอยู่แล้วครับนก
แมนครับ
เพราะว่าปากมันเป็นดอกผักขีก นะครับอ่า
สองแบบนวลๆเลย
ครับ อย่างน้อยก็ติดสองอ่ะนะครับสองแน่นอนนก
ครับ
สองนวลๆเนาะ
บ่มี อย่างอื่นปนเลยขันขึ้นคือสองอย่างเดียวเลย
ครับ มีอ่างมีอะไรไหมไม่มี นะ
จดคูกับบ่ก็เห็นอ้างนี่แหละ
อ่าครับผม
ตอนมันคูมาติดใหม่ๆมันคูอยู่
อ่าเอาละวันนี้ก็ถือว่า อ่ามาวิเคราะห์นะครับเราได้ความรู้ต่างๆแล้วก็เอามาวิเคราะห์ นะครับขอให้เห็นตัวเห็นอะไรมันก็จะพอวิเคราะห์ได้เพราะว่าอ่าบางทีเราเราอ่าเราดูจากโทรศัพท์อย่างเงี้ยบางทีท่านส่ง มาหาผมอย่างนี้ผมก็ดูไม่ได้นะครับว่ามัน สีแดงสีเทายังไงเนาะเพราะว่าสีโทรศัพท์มัน มันไม่ชัวร์เท่ากับดูจริง
แม่นครับ
นะครับหรือว่าตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนเราก็ไม่รู้
แม่นครับ
มันอยู่ในโทรศัพท์นะครับ
แม่นครับ
อ่าผมก็ไม่ได้ดูแบบเซียนขนาดนั้นนะครับต้องเห็นตัวจริงถึงจะบอกได้แต่ตัวเนี้ยสองกุกแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะห้อยหรือเต็มนั่นอีกเรื่องหนึ่งของมัน
สองคูเต็มครับ
<laughs> ครับผมเอาลองดูนะพี่เนาะก็ถือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับ
บ่บ่มีหอย ผมเต็มนี่ผมว่าจะเอาไส้พะเนียดไปเลยดิ
เออครับ
เพราะว่ามันได้อายุแล้วล่ะผมว่า
เอาไหนว่าจะหยุดแล้ว แน่
<laughs> อัน
เขาเนี่ยก็ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉีกดังแล้วครับให้พระยี่ลีสารให้อยู่นี่
นั่นแหละ เอาให้เออตาลีเป็นไงตาลีปกติไหมตอนนี้
ครับ
ป่วยไหมหรือแข็งแรงดี
เมื่อ ก้อนสิได้นี่ ผมเอานกให้เพิ่นเอามาใส่ให้เด้
อ่า
แต่นกเพิ่นมันบ่ขัน
เอา
มีแต่ตัวนี้ขัน
โอ
กับตัว้นี้ขัน
ครับ
มานี่เพิ่นกลับไปผมก็เลยว่าห่วย นกเพิ่นบ่ขันเอานกเจ้าของเนี่ยใส่ผมใส่ไปติดเลย
ครับผมเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยดี
อ่าครับแต้มแรก <laughs> กิน
มวยบ่ได้นับดอกมันอยู่บ้าน
เออ ก็เรานับกันเดิมเลยพี่แล้วเหี่ยวแล้วคูไหม หรือเงียบไปเลย
มัน มันก็ดิ้นแล้วครับมันไม่อยู่
โอ้ดิ้นนั่นแหละผมจะถามว่ามันคูไหมถ้าไม่คูก็คือดิ้น
ดิ้น
อ่าตกใจนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับผมก็เป็นธรรมดานกใหม่เนาะ
แม่นครับ
อ่านี่แหละก็บาง
ถึงมันก็ตื่นพะเนียดลั่นถึงตื่นคนน้ำเนี่ยล่ะ
ครับทุกอย่างนั่นแหละอ่าถ้ามันคูนี่ผมถือว่าเก่งไงที่ผมถามนี่ถ้ามันคูถือว่าเก่ง
มันท่านได้ผมไม่ได้เอามันไปฝึก
อ่า ถ้ามันไม่คูก็เป็นปกติของนกใหม่ก็ต้องระมัดระวังว่าเวลาเรามา
ครับ
อีกมันก็ขันปกติอะไรไหมอย่างเงี้ย
แม่นครับ
นะครับมันก็ค่อยค่อยว่ากันนะครับผมเนาะเอาละครับก็มาเยี่ยมยามทำข่าวกันนะครับ เห็นว่าได้หนึ่งแต้มแล้วผมก็เลยมาดู <laughs> นกผมเอามาให้ก็ถือว่าพอได้อยู่เนาะพี่เนาะ
ใช้ได้ครับ
ใช้ใช้ได้อยู่เนาะอ่าอ่าอ่า
ใช้ได้ ถือว่าผ่านอยู่
ครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องที่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดติดตามข้อมูลกดใครนะครับสำหรับผมกับพี่ทักษิณพี่ไปก่อนครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ